เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมในเกม The Sims 4 เนี่ย วันนี้เราจะมาสอนโกงเงินนะใน The Sims 4 เพื่อซื้อบ้านสำเร็จรูปนะ ให้กดไปที่รูปก่อสร้าง แล้วกด Ctrl Shift C แล้วมันจะขึ้นช่องให้พิมพ์นะ เราพิมพ์สูตรไปว่า MOTHERLODE เงินเราก็จะเพิ่มขึ้นมา 50,000 นะครับ เราจะโกงเท่าไหร่ก็ได้นะ แล้วแต่คุณ นี่มันก็จะเพิ่มมา150,000มันเพิ่มทีละ50,000นะครับผม ผมพิมพ์ผิดโทษ ผมจะซื้อเมื่อผมจะเอาให้ได้ถึงล้าน500,000นะ500,000ละ600,000 800,000ละ900,000 1 ล้านสำเร็จแล้ว เราก็จะได้ที่มานะฮะเราก็กดแท็บ ตอนนี้เราก็มีเงินอยู่1 ล้านบาทแล้วเราจะซื้ออะไรในเมืองนี้ก็ได้ เราเป็นใหญ่ในเมืองนี้ นะครับก็ต้องขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกสูตรอื่นอีกมากมายนะครับใน The Sims 4 นี้เพื่อเป็นการดำเนินสูตรนะครับแบบ ให้มีความสะดวกยิ่งขึ้นนะฮะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ